ชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร บวรออนทัวร์ ชุมชนบ้านพระนอน วัดพระนอนจักรสีห์วรวิหาร ชุมชนคุณธรรมบ้านพระนอน ตั้งอยู่ที่ หมู่ 2 ตำบลจักรสีห์ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี เป็นหมู่บ้านเก่าแก่สมัยอยุธยาตอนต้น มีวัดพระนอนจักรสีห์วรวิหาร ซึ่งมีพระพุทธรูปไสยญาติขนาดใหญ่ ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวจังหวัดสิงห์บุรี นอกจากนี้ชุมชนบ้านพระนอน มีวัฒนธรรมประเพณีที่ชาวชุมชน ร่วมกันสืบสานกันมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ บุญมหากุศลประเพณีปารุปนัง ห่มผ้าพระพุทธไสยญาติ มีพิธีกวนข้าวทิพย์ตีข้าวบิน ซึ่งชาวบ้านร่วมกันจัดทำเป็นพุ่มข้าวบิน และนำไปถวายพระพุทธไสยญาติ ต่อด้วยพิธีห่มผ้าพระปราง วัดหน้าพระธาตุ ซึ่งจัดระหว่างวันที่ 13-15 เมษายนของทุกปี ชุมชนแห่งนี้ยังมีทุนทางวัฒนธรรมและแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยรอยยิ้มและมิตรภาพ วันนี้จะพาทุกๆท่านท่องเที่ยวไปกับเรา เริ่มด้วยการเสริมสิริมงคล ด้วยการนมัสการสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี องค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสิงห์บุรี ที่บริเวณด้านหน้าทางเข้าวัดพระนอนจักรสีห์วรวิหาร จากนั้นมากราบนมัสการพระพุทธรูปไสยญาติ หรือพระนอนขนาดใหญ่ ซึ่งมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศไทย ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสุโขทัย ที่มีความอ่อนช้อยงดงาม มีขนาดยาวถึง 47 เมตร 42 เซนติเมตรเลยล่ะค่ะ ต่อด้วยมานั่งรถรางชมวิถีชีวิตชุมชน ไหว้หลวงพ่อทันใจ และชมวัดหน้าพระธาตุ ซึ่งสันนิษฐานว่าสถานที่บริเวณนี้เป็นที่ตั้งของเมืองสิงห์บุรีเก่าแก่แต่โบราณ ได้ชมความงดงามขององค์พระปรางสูงประมาณ 8 วา ทำเป็นรูปครุฑอสูรถือกระบองประดับอยู่เหนือชั้นเชิงบาท เป็นสถาปัตยกรรมแบบศิลปะอยุธยาตอนต้นชมชิมช็อปตลาดต้องชมวัดพระนอนจักรสีห์วรวิหาร ซึ่งจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านชุมชนบ้านพระนอน มีผักสด ผลไม้ท้องถิ่น ปลาร้า น้ำพริก และผลิตภัณฑ์จากกะลา ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของเด็กและเยาวชน ซึ่งเปิดการแสดงทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ จะเห็นได้ว่าชุมชนบ้านพระนอนเป็นชุมชนที่น่าสนใจ มีกลิ่นอายของความเป็นชุมชนดั้งเดิม บรรยากาศปลอดโปร่ง เดินทางสะดวกสบาย เชิญชวนทุกท่านแวะมาไหว้พระ และซื้อของฝากราคาถูกจากชาวบ้าน ก่อนกลับภูมิลำเนาของท่าน แล้วท่านจะประทับใจชุมชนแห่งนี้แบบไม่รู้ลืมเลยล่ะค่ะ